เป็นประจำทุกวันที่ชาวบ้านบ้านทับลาน ตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี จะมาร่วมกันรังสรรค์งานฝีมือจากใบลาน ซึ่งนับเป็นอาชีพหลักของคนที่นี่ ในการขายงานฝีมือของตนเอง เพื่อรายได้ในชีวิตประจำวัน ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บริเวณชุมชนนี้เป็นป่าลาน รัฐได้จัดสรรพื้นที่อพยพให้ชาวบ้านออกมาตั้งเป็นหมู่บ้านตามแนวทางพระราชดำริ สมัยนั้นจัดสรรที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้ชาวบ้านคนละ สิบสี่ ไร่ สร้างอ่างเก็บน้ำทับลาน สร้างระบบชลประทาน ชาวบ้านมีอาชีพหลักคือทำไร่ทำนา แล้วก็เอาใบลานมาสานงอบสามหมวก เพื่อใส่บังร่มบังแดดเวลาออกทำมาหากิน ตรงนี้ก็เลยมีหัตถกรรมจากใบลานขึ้นมา
เมื่อก่อนนี้เราก็อยู่ในดง คือไม่ได้อยู่รวมกันเหมือนที่ตรงนี้ แล้วต่อมาก็เราได้ได้หมู่บ้านของเราก็ได้ ได้โครงการพระราชดำริจัดสรรพื้นที่คนละหนึ่งไร่ เราจึงได้ออกมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แม่ก็บอกว่า เอ๊ะเราอยู่ใน อุทยานทับลานซึ่งมีป่าลาน เราจะทำอะไรกันดี จึงได้ ชักชวนชาวบ้านมารวมกัน โดยมีเจ้าหน้าที่ของ ภาครัฐมาช่วยสนับสนุน
สำหรับการผลิตผลิตภัณฑ์จากใบลานนั้น ทางกลุ่มเริ่มผลิตครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทำเป็นหมวกสตรี มีทั้งสีขาวและย้อมสี ต่อมาก็มีกระเป๋า มีทั้งแบบชั้นเดียว สองชั้น มีผ้าบุข้างใน มีซิป ลายขัด ลายดอกพิกุลต่างๆ จนเป็นกระเป๋าผูกลายนิลวรรณ และได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ ห้า ดาวในทุกวันนี้ นอกจากนี้ก็มีกล่องหลากหลายรูปแบบตามแต่ลูกค้าสั่ง มีกล่องใส่ทิชชู่ ใส่สบู่ โคมไฟและหมวก รวมถึงการผลิตตามแบบและความต้องการของลูกค้า ซึ่งปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจักสานใบลาน ได้จัดจำหน่ายภายใต้แบรนด์ บ้านใบลานทอง ซึ่งได้รับการยอมรับในวงกว้าง และส่งผลให้สมาชิกกลุ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ภายในชุมชนแห่งนี้ยังได้ยึดถือแนวทางพระราชดำริมาใช้ในทุกครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ รวมถึงการร่วมกันบริหารจัดการการท่องเที่ยวภายในชุมชนของตนเอง ที่เริ่มมาจากเรื่องการเข้าใจวิถีชีวิตชุมชน เข้าถึงศักยภาพของชุมชน และนำไปสู่การพัฒนาชุมชนนั่นเอง และที่สำคัญคือการรู้รักและสามัคคีกันภายในชุมชน เพื่อให้สมกับที่ในหลวงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้อยู่ที่อาศัยที่ทำกิน และสร้างงานสร้างอาชีพ จนเป็นชุมชนบ้านทับลานแห่งนี้
การท่องเที่ยวของชุมชนนะคะ ตอนนี้เราในหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จะมีการเข้ามาท่องเที่ยวดูฐานเรียนรู้ต่างๆกลุ่มจักสานใบลานเพาะเลี้ยงกบปลูกเพาะ ปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านของเราแล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วยค่ะมีความสุขค่ะ ทั้งสุขกายและสุขใจที่ ได้พาชาวบ้านในชุมชนของเราเนี่ย ทั้งมีรายได้มีอาชีพ ทำให้มีชื่อเสียงแล้วก็อยู่ในโครงการพระราชดำรินี้อย่างมีความสุขค่ะรู้สึกรัก รักในหลวงและรักพระราชินีของเราค่ะ พระมหากษัตริย์ของเราค่ะ เพราะว่า สร้างเสริมอาชีพให้เรา ในชุมชนของเราและประชาชนในประเทศไทยนี้ด้วยค่ะ รู้สึกซาบซึ้งใจมากค่ะ